ครับพี่น้องชาวโซเชียลที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับชีวิตสุดแสนมหัศจรรย์นะครับ ท่องเที่ยวทั่วไทย นะครับ เสือเป๋งอยู่ที่ วัดคณิกาผล หรือว่าวัดใหม่ยายแฟงนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในวัด ที่เป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ หรือว่าเป็นหนึ่งเดียว ที่เป็นของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าวัดแห่งนี้นะครับ สร้างด้วย น้ำพักน้ำแรงนะครับ ของหญิงงามเมืองนคร หรือที่เราเรียกกันว่าหญิงโสเภณีนั่นเองนะครับ ประวัตินะครับของวัดแห่งนี้นะครับ มีอยู่ว่า ยายแฟงนะครับ ที่มีรูปปั้นข้างหลังผมนะครับ เป็นแม่เล้านะครับที่มีชื่อเสียง โด่งดังมากในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ แล้วก็ได้ตัดสินใจนะครับ ได้เงินนะครับที่มาจากการทำเขาเรียกว่าสถาน ค้าประเวณีนะครับ หรือว่า เล้านั่นเองนะครับนำมานะครับซื้อที่ดินตรงนี้แล้วก็สร้างวัดนะครับ โดยได้ขอพระราชทานนามจาก รัชกาลที่3นะครับ สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ จนสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ได้ถวาย นามวัดแห่งนี้เรียกว่าวัดคณิกาผล หรือว่าแปลนะครับอย่างตรงไปตรงมานะครับ ก็คือผล นะครับของหญิงโลมเมือง หรือว่าหญิงโสเภณีนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะให้ดู บรรยากาศบริเวณวัดรอบๆนะครับ วัดตัววัดนะครับ อยู่ไม่ไกลจากวัดเล่งเน่ยยี่นะครับ หรือวัดมังกรนะครับ ที่ชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับ นิยมไปสักการะกันนะครับ เนื่องจากว่า เป็นอยู่ในชุมชนเยาวราชนะครับ แล้วเราต้องเข้าใจว่าสมัยก่อนเนี่ยชุมชนเยาวราชเป็นชุมชนย่านธุรกิจแรกๆของกรุงเทพมหานครทำให้มีผู้คนแออัดหนาแน่นนะครับ ในเมื่อมีแรงงานผู้คนแออัดหนาแน่นนะครับ ธรรมชาติของมนุษย์นะครับ เหล่านะครับเหล่าผู้ชาย เหล่าแรงงานก็ ต้อง ขวนขวายนะครับ หาหญิงงามเมืองมาปฏิบัติและบำเรอตัวเองนะครับ นั่นก็เป็นที่มาของรายได้ของยายแฟงนะครับ และข้างหลังผมนะครับก็เป็นนะครับอุโบสถที่สร้างขึ้นในสมัย รัชกาลที่3นะครับ ที่ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ ตัววัดเองนะครับห่างจากนะครับวัดเล่งเน่ยยี่มาไม่เกิน1กิโลนะครับผม วัดนี้นะครับ บางท่านก็เรียกนะครับตามชื่อของชาวบ้านเดิมคือวัดใหม่ ยายแฟงนะครับ หรือบางท่านก็เรียกตามชื่อของ พระราช นามที่ถูกพระราชทานก็คือ วัดคณิกาผลนะครับ แต่ในทัศนะของเสือเป่งนะครับ เราต้องยอมรับนะครับว่า ทุกคนนะครับไม่ว่าทำอาชีพใด ๆ ก็ตามนะครับ ก็มีสิทธิ์ ที่จะทำบุญได้นะครับ วัดแห่งนี้นะครับถึงจะเป็นวัดเดียวนะครับที่ กล้าเปิดเผยนะครับที่มาที่ไปของรายได้นะครับ แต่เสือเป่งเชื่อว่าถ้าเราเปิดใจยอมรับนะครับ หลาย ๆ วัดนะครับ ที่อยู่ทั่วกรุงเทพและประเทศไทยนะครับ ก็ล้วนแล้วมีประสบนิกรนะครับ หรือพุทธศาสนิกชนนะครับ ที่ทำอาชีพนะครับอย่างว่านะครับ มานะครับ มาบำรุงทำนุพระพุทธศาสนานะครับ ฉะนั้นเราไม่ควรที่จะปิดกั้นนะครับ ผู้คนที่ทำอาชีพในลักษณะ อย่างนี้นะครับ แล้วที่น่ามหัศจรรย์นะครับ ตามประวัตินะครับ สมเด็จพระโตพรหมรังสีนะครับ รวมถึงพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ก่อนเสด็จขึ้นครองราชย์นะครับ ก็เคยได้นะครับ ได้เสด็จมานะครับ เทศ มาให้ธรรมเทศนานะครับ ที่วัดคณิกาผลแห่งนี้นะครับ แล้วก็เนื้อความของการเทศธรรมเทศนาของทั้งสองพระองค์มีอยู่ว่านะครับยายแฟงนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีเจตนาที่ดีที่จะนะครับ ทำนุบำรุงศาสนา แต่เนื่องจากว่าที่มาของรายได้นะครับ มาจากการค้าประเวณีนะครับ ก็จะได้บุญไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย อันนี้ก็แล้วแต่ดุลยพินิจของแต่ละท่านนะครับ แต่นี่คือคำ ดำรัสนะครับของทั้งสองพระองค์เสเปงลาแล้วครับ สวัสดีครับ